จะฟีป้าฟี่้าจกันดาจฟี่บีโอ้โหครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารัก ทุกทุกคนทุกทุกท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยเขาจะมาแคสเกม GTA 5M Official Global Offensive นะครับทุกคนก็คือเกม GTA นั่นแหละแต่วันนี้นะครับทุกคนเราก็จะมาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ดาวเทาอีกเช่นเดิมนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยไปสิงตัวคนเราแค่พูดใช่ไหมครับทุกคนรอบนี้ดูครับทุกคนผมเนี่ยเป็นผีเฮ้ยคือรอบเนี้ยแผนการของเราเนี่ยก็จะแกล้งคนในประเทศโดยนะครับผมเนี่ยก็จะไปสิงล่างและผมเนี่ยก็จะเปิดซาวและผมก็จะให้ไอีตั้มเนี่ยไปแวบ แบบอย่างนี้นะครับทุกคนก็คือจะไปอยู่ข้างหน้าคนที่เราจะไปแกล้งเนี่ยแหละอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวแผนกลางของเราประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมเนี่ยจะเปิดซาวให้ทุกคนฟังก่อน ไปกลัวเอาเพราะประมาณนี้แล้วกันผมอ่ามีอยู่ประมาณ8เซาลนะครับโอเคตั้มเราเริ่มแผนการเราเลยไหมได้ครับผมมึงรู้ใช่ไหมมึงจะมึงทำแค่นี้พอนะอย่างเงี้ยได้ได้ได้แค่แค่ข้างหน้าคนนะโอเคปะโอเคอ่า<ด>โอเคงั้นเอาอย่างงี้เราเราบินหาเลยมึงเอาคนไหนมึงบอกเลขเลย เอาได้เอาใครต้องเอาแบบอยู่คนเดียวนะเว้ยต้องเอาแบบอยู่คนเดียวต้องแบบอยู่คนเดียวเอาแบบโดดๆเลยนะแบบมึนๆตึมๆเลยนะไม่ต้องอยู่คนเดียวนะโอเคเดี๋ยวหาแป๊บกูเจอละวเจอป่าวเดี๋ยวผู้ชายเอาเอาผู้หญิงก่อนดีกว่าเพราะผู้ชายมันมันจะกลัวจริงเหรอมันจะกลัวปะต้อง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 เน้นเหยื่อเป็นผู้หญิงง่ายๆ A few moments later เฮ้ยกูเจอเมื่อหนึ่งห้าสองศูนย์หนึ่งห้าศูนย์สองหนึ่งห้าศูนย์สองแต่มันอยู่กับผู้ชายว่ะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวกูสิงล่าไปก่อนนะ ไอ้ยิ่มึงไปสักทีดิไอ้ผู้ชายเนี่ยมึงมายังมึงมายังมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคมึงเห็นใช่ไหมมันทำอะไรอยู่มึงฟังกูนะตั้มมึงออกไปดึงดึงมันออกไปได้ปะมึงดึงมันออกไปข้างนอกได้ปะเก้าหนึ่งแปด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 แล้วมึงมายืนข้างหน้าเนี่ยคุณมุมสวยเลยมามามาตั้มเจ้าพิ่ง

มีปมาล้มีปมมาแล้วพี่พี่ชายไปวางผีหลอกนะเดี๋ยวน้องนี่แหละจะโดนผีหลอกพร้อมไหมไม่ม่พี่เขาไ้ยังนะอะไรอ่ะหนึ่งห้าศูนย์สองหนึ่งหาศูนย์สองหนึ่งห้าศูนย์สองตั้มมันไปตามคนอื่นดีมาตามหมดไอต้อมาขนาเขานะ ไม่มปตามคนอื่นมาตามหนูทำไมคนแรกผ่านไปแล้วถือว่าสักเซ็ตถือว่าสำเร็จเขากลัวเราน็อสไปตามตามตามมาหายรีสอร์ทดิห้าสี่ศูนย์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 มาแล้วเดี๋ยวเพงนะเดี๋ยวพิ่งนะกูเจอเหมือนกูเจอชื่อกะปิด้วยเอารีสอร์ทดิเอารีสอร์ทดิกูอยากรู้เหมือนกันพร้อมไหมมึงอยู่ไหนโอเคเดกันเลยฮะ ใครเขาขำเฮี้ยอะไรวะทำอย่าเพิ่งอ,ออกอย่าพุ่งออกอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกอย่าพิ่งออกนะ<ว>ออกไปเ <laughs> สียอะไรอะ When <laughs> ไ่ดครับไ่ได้ครับด้ววหน่ตงใกินเป็นผู้หญิงอันนี้บอกไม่กินเป็นผู้หญิงเลยเยอยเสียฟอร์มบอสหมดนี่ๆ่นี่หึงึคือใครล่ะ่ว้ามา1 6 1่กูว้าไม่ได้กูต้องไอ้นี่มึงอยู่แถวไหนอะพูดดิอยู่แถวตึกแดงตเฮ้ยเไม่ไม เอาไอปีนี่ว่าี๋ยวมึงนะมึงมาทำอะไรอยู่นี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 ่แหละเออไอกะปิเนี่ยมึงจะแกล้งลูกกูเหรอเออก็แกล้งไปเลยเนี่ยแหละไปดิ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 โอเคพร้อมไหมขี้ร้องเนี่ยอะไรอะไอมันขี่ร้องไม่หยุดเลย ไอตั้มไปดูแล้วใช่ด้วยคนไปไหนหมดวัยสัตว์ไอตั้มมือดึงมาดิตั้มมือดึงมาดิดึงมาดิดึงมาดิหนึ่งหกหนึ่งหก ไอ้ตั้มอยู่ไหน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 มานี่มานี้หนีไปไหนวะไอตั้มมาลงดิไอตั้มมาลงดิไอตั้มมาลงหายอะอารมณ์ดขึ้นว่โอ๊ตั้มอุ้ยมันอยู่ไหนอะหายไปไหนอะ โอ้โอ้มันตอมอไอ้เหี้ยมันตอมอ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 กูกลับที่มันตอมอมันตอมอเอาจริงอ่ะมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเว้ยแต่ว่ากูว่ามัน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 หลอนเว้ยภาพมันติดตาเว้ยเสียงผมว่าเสียงเฮ้ยเฮ้ย98 98แลนแลนก๊กินังแลนแก๊กินัง98 เป็นคู่อันนี้แพ็คคู่อันนี้แพ็คคู่นี่แล้วก็แบบว่าก็แค่น้อยใจแต่ว่าไม่ได้น้อยใจเรื่องที่แบบคิวลำดับใครขึ้นใครอะนี่บนิ่ยวพอก เขากลัวคนนั really ้ากลัวตั้คนนั้ากลัวคนนั้นเขากลัวไปสิ่งละเฮ้ยเอาเอาคนนเอาคนเดียวคนนี้เอาคนนี้เอาคนนี้ไอ้ตั้มมาตรงนี้ตั้มมาตรงนี้ไอ้ตั้มมาตรงนี้ไอ้ตั้มมาตรงนี้ตั้มเขียวมือช้าหมดพ่อร้องพ่อร้องพ่อร้องวิ่งไม่ได้ พอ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 พเดี <Smile. S 2> ๋ยวมึงเดี๋ยวมึงกูจะแจ้งว่อยู่คนเดียวตั้มเดี๋ยวมึงนัะเดี๋ยวกูเสิงร่างมึงอยู่นี้แล้วเราเราเี๋ยนเรายิ้มเย้ก่อนเรายิ้มเย้กนะกูกูเปลี่ยนร่างแล้วกูเอาวิวคนนี้นะวู่คนนี้โอเคโอเคเดี๋ยวมึงใจเดียนรอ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 เขาออกก่อนให้เขาอยู่คนเดียวก่อนผิ่เนี่ยไปแล้วโอเคสามเอ้ย อย่เพิ่งอยู่เพิ่งอยู่เพิ่งพี่ชายพี่ชายผีไปไหนเราอ่ะไม่เหมือนกันครับผีไปแล้วอยากเห็นได้โอเครอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงรอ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 ตั้มรอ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 หยุดไอ้ตั้มอยู่หน้าดิ พ่อพๆอพ่อะ่าาน่ากลัวมากมัฮกลัวมากมังโอ้ยแม่งออกนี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 หมอคนเดียวในโรงพยาบาลรอก่อนรอก่อนใจเย็นเอออย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งดิหนึ่งหนะหกเก้นึ่งหนึ่โอเคเเอาดิ จะยังจะยัง่เบอยู่เอย่ามึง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 ขึ้นหอนี้แล้วไปที่ขงเขาดิโอเคเฮ้ยยอดเขาวิ่งไปไหนอ่ะช่วยด้วยพี่ผีหลอกอย่ากลัวพี่ผีหลอกผีหลอกออีเหี้ย อย่าทิ้งหนูพี่หนูกลัวพี่ช่วยด้วยอเจ้ามาพี่อยู่ไหนพี่มาอยู่กับหนูก่อนหนูกลัวเจ้าไม่ต้องไม่ต้องเจ้าเนี่ยวจะเจากัอยู่สองคนแล้วคืออะไรอ่ะจะเย็นรอรอรอไม่รู้แต่พี่เจอผีหนูกลัวอีหี้บอกว่าขึ้นหอมาด้วยนะขึ้นได้โกรธนะขึ้นได้แต่เราตกปลาไปให้เขามันอยู่บนหอกับพี่ ทำไมพี่เสียงมันน่ากลัวมากเลยเทียไม่ชอบเลยอ่ะเฮ้ยแอฟเฟกต์หรอหรือว่าอะไรอ่ะไม่รู้น่ากลัวมากเลยทำไงดีอ่ะเพี Actually, ่ไม like um ่อยากได้ยินเลยอ่ะให้รับไหมให้รับไหมโอ้โหเขาไม่คุยกับเราอ่ะมันร้องเพลงไม่หยุดเลย เอ้ตั้มพเถอะอเลยคุ้ยไปล้อุ้ยมาสอย่างกับหเอาดิมาสามย่างกับหเอจีเมาสอย่างกับหใช่ไหมฮัลโหลอ้โอ้คนเยอะชิบหายเลยโอเคได้มาสามย่างกับห1หนึ่งเก้นต้อง่ตัวมามามาขนาดนี้ตั้มหมายังโอเคสองนึงเิป็นข่าวดัง นไม่ที่รตันี่ิาหไใหญ่มได้ทำใหญ่ลูกทำทำใหญ่ไม่ได้ลูกท่ได้เป็นเลยคะมันมื่นโอ้สอ้าสองศูนย์สามห้าไปึงนะเดี๋ยวมึงออกมานะโอเคคนเดียวเจนเย็นนะเจนเย็นเจเย็นเจเย็นนะเจเย็นนะ คนเดียวด้วยไอ้ถ้ามึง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 ไปโผล่ตัวให้เขาเห็นข้างหน้ารถก่อนดีแล้วก็บับลงปิดไม่ต้องอย่ามึงต้อไปไกลไปไกลแบบแบบแบบยิ่งเนี่ยแบบไม่ต้องใช้ระยะมากอ่ะไปแบบไกลอ่ะลงเอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละพอเดี๋ยวค่อยออกนะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยออกมานะเดี๋ยวค่อยออก เอาให้ค,ยคุยกูมาได้ค,ยคุยกูไอ้ต้องผู้หญิงมาได้คุยกูได้ฮฮ <laughs> ได้ได <c oughs> เดี๋ยวเ <c oughs> พิ่งรอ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 เดี๋ยวเพิ่งออกมานะมีมีมคนรถอื่นเดี๋ยวกูเดี๋ยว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 เพิ่งนะเดี๋ยวเพิ่งออกนะเดี๋ยวเพิ่งออกนะไปข้างหน้าแบกหน้าแบกหน้าอย่าแบกฐานแบกฐางหง ไมต้อไมต้อมึงมานั่งกับเขาได้ปะได้ลองิซิโบยอ่ะรอเอเอเหเหรอเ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 หรออเหรอเหหอาเกรดจอหอเร ออร้อยควยกูไอสัตว์ได้ได้มึงจะจะจะลองมึงวิ่งนี่วิ่ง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 ข้างหน้าวิ่งไปวิ่งมาเฮ้ยเอวิ่งตามวิ่งตามมึงคนน่ากลัวคนน่ากลัวคนน่ากลัวไอ้ยูน่ากลัวคนน่ากลัวเฮียคนน่ากลัวออกไปเฮ้ย วิ่งวิ people, ่งวิ ling, ่งโคตรน่ากลัวกูพูดเลยนะเว้ยวิ่งโคตรน่ากลัวเอาแม่ไปพ่อกูบอกแล้วกลัวแล้วพ่อบอกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งคนหนึ่งไอ้เหี้ยวิ่งยังหลอนเนอะมันบาปใช่ปะเออมันหลอนอะหนึ่งสามหนึ่งเก้าสามศูนย์กูวิ่งตามไปเลยขึ้นรถกั็มานีขึ้นรถโรบิสเบิลอะเฮ้ยเมื่อกี้มันขับอยู่มนะเว้ยนิ่งเลยอะป่าวะหรีอแอปแบบใหม่ าต่อมเปล่าวะแกเปล่าวะเอ้ามาแล้วมาแล้วมันงงอยู่มันงงอยู่ visible กลับดี visible กลับมาอ้าวต่อโมขอโทษนะครับขอโทษนะขอโทษนะไอ้ยยยยรู้สึกผิดไหว ไอ้ไดำไไหอ้ดำสามสามเจ็ดส <laughs> ตัวเหี่เ <c ül üyor> ลยคลืค้อองต้อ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 งตอยู่ย <c ül üyor> อไไ้องตองต้องอยตอองงอ ต่ก็หาสามแดไอ้ำขึ้นรถอะไรครับเนี่ยไอ้ำมันขึ้นรถกัมันว i มันขึ้นรถดิหนึ่งเก้าสาป i มันขึ้นรถขึ้นรถไว้หนึ่ visible มรขึ้นรถไนาเออเออขขาเออเอาลปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเปลียนเปลี่ยนเปีนเปี่ยน รอจังหวะขึ้นหนึ่งแปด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 นะนะ 8, นหนึ่งแปดแปดแปดรอจังหวะขึ้น,อ,น,อ,นอันขึ้นฝั่งนู้นนะหลอ,อนเกือบเลยเกือเลยก็หลอนเฮ้ยอย่าออกดิอย่าออกดิออกดลงมาไหมฮะอย่าผมผมผมเปิดผมเปิดว่าอย่างหลอนเลยนะ <c oughs> อันนี้โคตรหลอนเลยนะกูบอกง่ายังหลอนเลยนะอ่ะคนสุดท้ายแล้วอ่ะคนสุดท้ายแล้วเอ้า,า,นะอา,านะเอา <c oughs> เอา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 อันนี้รู้หรือเปล่าเนี่ยเอ้า เขาชี้มงอ่ะาพอเห็นนิ่งๆไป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 นะเอ้าเอ้าอย่าบอกว่าจะทิ้งรถอ่ะยัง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 เข้าไปเข้าไปเข้าไปแตเย็นนะต้อมเอ้าเฮ้ยพวกไม่ขึ้นไงผมนึกว่าเขานั่งอยู่กับผมเดิผมเพลเพลินเลยนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมึงไปอยู่บนรถดิไปอยู่บนรถไปอยู่บนรถไว้ไปอยู่บนรถไ้ visible ไม่อยู่บนรถ visible ยูโอเควิ่งไกับมาดิรถแม่งภาพแม่งหลอนจัดเลยนะกูกลัวกูกลัวเธอเขาเงินจนเนียเนี่ย เราโมเต้นนะเขาดิเอาผีมาเต้นนะเขาดิเออได้อันนี้เขาควรจริงกันเนี่ยเฮ้ยป้ป้ป้ขอโทษขอโทษด้วยนะครับโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับถ้าไปทำให้ใครเนี่ยหลอนเกินไปนะครับขอโทษขอโทษจริงๆโอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคพื่นี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ